มาแล้วจ้า มาแล้วพาสปอร์ต10 ปีมาแล้ว เอ้ย2 เดือนกว่าพี่น้อง ไปเฮ็ดวันที่ 13เฮ็ดวันที่ 13 สิงหา เร็วๆนี่แหละ ได้มามือนี้ครับพี่น้องวันที่ 20 <coughs> ตุลานะครับพี่น้อง2 เดือนกว่า เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่งมาเพิ่นที่จริงเพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่ 17แล้วนะครับพี่น้อง10 ปีครับพี่น้อง นะพูดแล้วเบิดอีกที่หนึ่งกับปี 2034 ไปดูนี่ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สารมนสาทุกคนทุกท่านนะครับ พาสปอร์ต10 ปีก็ได้มาเรียบร้อยนะครับบ่รู้ว่าเล่มที่เท่าไหร่เด้อจำบ่ได้เลย จักมันเล่มที่6หรือเล่มที่7จำบ่ได้แต่ที่เนี่ย เล่มที่3ในเกาหลีครับ พาสปอร์ตของผมนะ ที่ไปเฮ็ดพร้อมกันก็น่าจะได้ไล่ๆกันนี่แหละนะครับ2 เดือนกว่าเขาเจ้าเห็นว่าบางที่เขาจะว่า3 เดือนนะครับแต่ว่า บอกเลยว่ารวดเร็วมากนะครับการทำพาสปอร์ตเดี๋ยวนี้ยอมรับว่ารวดเร็วทันใจ นะเพิ่นพากันมีอันรอบพิเศษนี้ไปเฮ็ดอยู่ตึกอันซ่องแม่นบ่ ก็แต่ว่าหมดสิทธิ์แล้วตอนนี้คือถ้าผู้ใดได้ ถ้าใครได้คิวการทำพาสปอร์ต หลังจากนี้ไปก็กลับไปทำที่สถานทูต นะครับเด้อนี่แหละกับประมาณนี้ผมบอกเลยว่ารวดเร็วทันใจมาก เจ้าหน้าที่บริการดีมาก ให้คำแนะนำดีมาก ขอให้ท่าน พยายามเช็คคิวของเจ้าของ นะครับผู้ใดจองเฮ็ดพาสปอร์ตผู้ใดจองเฮ็ดบัตรประชาชนอย่างต่างๆพวกนี้ ให้พากันเช็คคิวเจ้าของบ่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวไปเร็วครับอีหลี นี่ผมจองให้ ไอ้ตุกนี่เดือนที่แล้วบ่ ตอนนั้นผมเช็คใหม่ๆ 20,000 กว่านะ 20,000 กว่าคิว แต่ผมมาเช็คเบิ่งเดือนนี้เหลือ 4,000 กว่า เนี่ยผมว่าบ่เกินอีกเดือนนึงสงสัยจะได้ไปแล้วนะครับพี่น้อง เอา จะไปตัวหรือสิพ่อซ้ำนี่ได้ไหมแล้วพาสปอร์ต10 ปีครับพี่น้อง โอ้คันมันอยู่เมืองนอกจนฮอดปี34นี่ อีก10 ปีข้างหน้า50 กว่าปีพุ่นนี่อายุคนก็สิ50พุ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ คันมีแห้งก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปจนกว่าว่ามัน จะฮอดมื้ออัน พุ่นละ อยู่ดีมีแห้ง แล้วแต่วาสนาแล้วแต่นายจ้างสิให้อยู่แล้วแต่เกาหลีเพิ่นสิให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาแล้วก็สู้เอา นะครับผู้ใดจองพาสปอร์ตแล้วการจองพาสปอร์ตจองเฮ็ดคิวพาสปอร์ตนี้ ถ้าจองเองได้อยากให้จองเองครับพี่น้อง เฮาจองเอาเลยบ่ต้องไปจ้างผู้ใดจองดอก จองคิวมันบ่ได้ยากเลยเฮา มีเบอร์โทรศัพท์เฮามีอีเมลของเจ้าของ แค่นั้น มีเลขบัตรประชาชนเลขพาสปอร์ต มีแค่นั้น เขาก็เนี่ยวันเดือนปีเขาเกิดแค่นั้นล่ะ มึงเจ้าไปสมัครเองเลยบ่ต้องไปเสียเงินเสียคำให้ผู้ใดจองแล้วเขาก็เข้าเช็คเบิ่งเอาผู้ลางคน อันได้คิวตั้งแต่เดือนที่เดือนก่อนพุ่น บัดที่นี่เขามาเอาคิวใหม่ให้อันเขา แบบมันปลอมแปลงคิวไปบ่ได้เฮ็ดนะครับ ตั๋วเขาบ่ได้นะข้อมูลของสถานทูตนี่ตั๋วบ่ได้เด้อสิบอกให้เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่ พยายามศึกษาเอามันบ่เฮ็ดยากอีหยังเลยตะกี้ผมก็จ้างคนจองคือกันบัดทีนี้ผมจองเองเลย <laughs> จองเองแล้วก็จองให้เมียพร้อม นะครับเอามื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องโอ้ยมาแล้วบัดที่นี่เอาสู่กันต่อไปครับพี่น้องครับพาสปอร์ตซิ่งสนองวรรณษาแรงงานไทยในเกาหลี นะฉายาพาสปอร์ตซิ่งของแท้ครับพี่น้องเอา โอ้คำเป็นเฮ็ดจนว่าฮอดเบิดพาสปอร์ตเล่มนี้นี่ก็ถือว่าสุดๆคือกันนะครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเด้อ บ่ได้มีประโยชน์บ่ได้มีสาระอิหยังดอกนะครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ